มาแล้วนะครับก็
何でも願いを叶える壺に
มาเริ่มกันเลย
レッドキングのおもちゃをねだる子供たち。
ณเช้าวันหนึ่งนะครับก็ได้มีไหแปลกประหลาดอยู่บนดาดฟ้านะครับ
その子供たちの前に
ซึ่งเจ้าสัตว์ประหลาดเรดคิงเนี่ยก็ได้เดินมาบุกเมืองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจริง
なんとおもちゃではなく本物のレッドキングが現れた。
ๆ มันคืออะไรนะครับ
レッドキングを
ค่า stun อย่างเงี้ยหูยหน้าหงายไปดิเรดคิง ทำไมเรดคิงมันเป็นชั้นๆอย่างนั้นนะครับทุกคน มันดูเหมือนอ้วนๆอ่ะทุกคน อ้วนๆไดโนเสาร์อ้วนๆอ่ะต่อยตีไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแข็งแกร่งมากเลยฮะ หายแตกแล้วไม่เป็นไร แต่ก็นะครับ ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ ผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ เรามาต่อเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนยุคโชวะนะครับผมเนื้อเรื่องสุดท้ายแล้วของยุคโชวะนะครับก็คืออุลตร้าแมน 80 ปะทะ สัตว์ประหลาดเรดคิงนะครับ ก็ตึงๆไปเลยนะครับยุคอุลตร้าแมนเฮเซนี่รู้สึกว่าจะเล่นยากกว่าเนื้อเรื่องอุลตร้าแมนโชวะนะครับก็ตึงสุดๆนะครับผมโอ้โหผมก็มีการซ้อมเล่นมาแล้วนะครับก็
何でも願いを叶える壺に
มาเริ่มกันเลย
レッドキングのおもちゃをねだる子供たち。
ณเช้าวันหนึ่งนะครับก็ได้มีไหแปลกประหลาดอยู่บนดาดฟ้านะครับ
その子供たちの前に
ซึ่งเจ้าสัตว์ประหลาดเรดคิงเนี่ยก็ได้เดินมาบุกเมืองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจริง
なんとおもちゃではなく本物のレッドキングが現れた。
ๆ มันคืออะไรนะครับ
レッドキングを壺に返すのだ。
เรดคิงมันอยากมาทำร้ายโหโถนี้หรือเปล่านะครับผม เรดคิงนี่เป็นสัตว์ประหลาดที่ ฟื้นคืนชีพบ่อยที่สุดในซีรีส์ละมั้ง ไปซีรีส์ไหนแม่งก็เจอนะครับผมเรดคิง อุลตร้าแมนฆ่าแล้วฆ่าอีกนะครับ มารอบนี้เจอกับฉันหน่อยนะ อาจารย์ยามาโตะจะมาปราบแกเรดคิงโอ้โห อะไรอะไร มา โอ้ยเรดคิงตัวเบ้อเร่อเลยอุลตร้าแมนจับไหวครับ มา โอ้ย อย่าทำกู กูบอกว่าอย่าทำกู มา เอานี่ไป นี่คือลำแสงอะไรก็ไม่รู้นะครับผม มา ไอเรดคิง โอ้ยมันโกงจังอะกระโดดถีบมันต้องแบบติด stun อย่างเงี้ย นี่นี่นี่ติดค่า stun อย่างเงี้ย ใช่ไหม หืมหืมหืมติดค่า stun อย่างเงี้ยหูยหน้าหงายไปดิเรดคิง ทำไมเรดคิงมันเป็นชั้นๆอย่างนั้นนะครับทุกคน มันดูเหมือนอ้วนๆอ่ะทุกคน อ้วนๆไดโนเสาร์อ้วนๆอ่ะอุ้ยมานี่มานี่ เราต้องอย่าให้มันเข้าไหก่อนนะครับ เราต้องจัดการให้มันตายรอบนึงก่อนนะครับ จะเข้าสู่อีเวนต์ในการเก็บ S นั่นเอง มานี่ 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 โอ้โห หนักแน่น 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 อะไรเนี่ย มา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตึกพังอ่ะทุกคน เออจริงด้วย <laughs> จริงๆผมจะสู้ให้มันให้ตัวมันเข้าไปในไหนะแต่ก็ไม่เป็นไรตัวมันไม่เข้าไหละ <laughs> เรามาเก็บ S อีกรูปแบบหนึ่งก็ได้เอาคุณโดนตบละมันโกรธครับอันนี้ damage มันจะแรงขึ้นนะครับผมฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรีบ ตรงนี้เราจะสู้กับมันต่อยตีไม่ได้นะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะแข็งแกร่งมากเลยฮะหายแตกแล้วไม่เป็นไรแต่ก็นะครับยังได้ S อยู่นะครับ นี่ครับต่อให้หายแตกแล้วผมก็ได้ S อยู่นะครับผมเอาไว้โชว์ท่านผู้ชมตึงๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับมันไม่โดนดูดเข้าไปในไหนะฮะนี่ครับ ชั่วไอ้จิ้งจกอ้วนๆ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับ ไอเตะเข้าไหนี่ผมไม่เล่นแล้วนะผมก็ยึดเนื้อเรื่องหลักหรือว่าทำได้ก็เท่าที่ทำได้นะครับผมนี่ก็ได้ S เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ชมเล่นเองก็ สู้กับมันให้ตายรอบนึงนะครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งไปทำลายตึกไหนะถ้าพลาดแบบผมแบบคลิปนี้ก็สู้มันอย่างนี้เลยครับผมก็ขอกราบลาเท่านี้แหละครับจบแล้วนะครับผมอุลตร้าแมนโชวะของทุกคนนะจบแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามกันมานะครับกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจและพลังกายให้ผมทำต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ